วิธีลดอาการปวดคอบ่าไหล่ ที่ห้ามพลาดเลยนะคะ โอ้โหหลายคนนะคะมีอาการปวดคอบ่าไหล่มากเลยนะคะและตอนนี้เป็นปัญหามากๆเลยสำหรับคนแทบจะเรียกว่าเกือบทุกคนที่ทำงานนั่งหน้าจอคอมบ่อยๆทำงานที่ต้องนั่งโต๊ะนั่งเก้าอี้บ่อยๆแล้วไม่ได้ขยับตัว ไม่ได้ออกกำลังกายวันนี้พี่ปลานำเรื่องนี้นะคะมาให้ความรู้แล้วก็ นำเสนอวิธีที่จะลดอาการทำให้อาการของเราดีขึ้นด้วยค่ะตามพี่ปลามาเลยนะคะตอนนี้นะคะหลายคนจะมีอาการปวดคอบ่าไหล่มากๆเลยค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักเรื่องโรคนี้และวิธีการที่จะลดอาการต่างๆนะคะ คอประกอบไปด้วยกระดูกคอ7ชั้นเรียงต่อกันค่ะ หมอนรองกระดูก เอ็นยึดระหว่างกระดูกเส้นประสาท และกล้ามเนื้อ อาการปวดคอเป็นอาการที่พบได้บ่อยในทุกเพศทุกวัยโดยเฉพาะกลุ่มคนทำงานจากกิจวัตรประจำวัน และการทำงานทำให้มีการเคลื่อนไหวในส่วนของคอมากค่ะ อาจทำให้มีอาการปวดคอโดยเฉพาะใครล่ะคะโอ้โห คนที่ต้องนั่งทำงานในสำนักงานนะคะหรือก็ออฟฟิศต่างๆ ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ แป้นพิมพ์ซึ่งเราต้องพิมพ์งานอย่างต่อเนื่อง การนั่งอยู่ในท่าเดิมนานๆซึ่งถ้าดูแลรักษาและปฏิบัติตนไม่ถูกวิธีก็จะทำให้เกิดอาการปวดคออย่างรุนแรงมากเลยค่ะ ลักษณะของอาการปวดคอที่ทำให้ผู้ป่วยต้องมาพบแพทย์บ่อยมาก อาการปวดแบบเป็นๆหายๆหรือปวดเรื้อรัง ถ้าอาการปวดมาจากกล้ามเนื้อจะไม่ค่อยก่อปัญหาอะไรมากค่ะ แต่ถ้าปวดรุนแรงมากเพราะอะไรคะ หมอนรองกระดูกสันหลังบริเวณกระดูกต้นคอ เสื่อมนะคะอันนี้พี่ปราเน้นย้ำเลยหลายคนเป็นมากเลยค่ะแล้วก็เคลื่อนไปทับยังเส้นประสาท หรือไขสันหลังอาการปวดชนิดนี้พี่ปราเน้นและย้ำเลยนะคะถ้าใครมีอาการปวดชนิดนี้ถือว่าอันตรายและต้องรีบรักษาเพื่อหาสาเหตุที่ชัดเจนแล้วก็ทำการรักษาอย่างรวดเร็วเลยค่ะ โอ้ยพี่ปลาคะและสาเหตุหลักๆของอาการปวดคอคืออะไรคะเนี่ย วันนี้นะคะพี่ปลารวบรวม4สาเหตุหลักของการปวดคอมาให้แล้วค่ะ ข้อที่1เกิดจากการบาดเจ็บที่บริเวณคอ เช่นกระดูกคอหักหมอนรองกระดูกเคลื่อน เอ็นและกล้ามเนื้อรอบข้อต่ออักเสบค่ะ ข้อที่2กระดูกต้นคอเสื่อมเป็นผลจากอายุที่เพิ่มมากขึ้น การใช้งานหนักในบางอาชีพ ข้อที่3อิริยาบถที่ผิดสุขลักษณะค่ะ เช่นเรานอนผิดท่า ท่าทางการทำงานที่ต้องก้มๆเงยๆบ่อยๆหรือใช้กล้ามเนื้อคอมากขับรถนานค่ะ ข้อที่ 4 จากการอักเสบในผู้ป่วยโรคข้อ เช่นพวกโรครูมาตอยด์ต่างๆนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเรามีอาการผิดปกติอันไหนเราต้องไปตรวจนะคะ หลายคนมีคนเขียนข้อคำถามมาถามพี่ปลา พี่ปลาหนูปวดคอบ่าไหล่จังเลยค่ะ พี่ปลาบอกไปตรวจเลยนะคะ เราอย่าปล่อยทิ้งไว้ อาการต่างๆเหล่านี้เป็นอาการที่สำคัญแล้วเราต้องหาสาเหตุนะคะ อาการที่พบ 1. หลายคนนะคะ จะมีการปวดคอ อาจเป็นร่วมกับการปวดร้าวลงบ่า หัวไหล่ แขนแล้วก็สะบัก 2. มีอาการปวดตื้อๆที่ศีรษะหรือท้ายทอย อันนี้สำคัญมากๆนะคะ ข้อที่ 3 มีการชาที่แขนหรือที่นิ้วมือ และอาการนะคะ อาจจะพบอาการอ่อนแรงของกล้ามเนื้อแขนร่วมด้วย โอ้โห ถ้าพบอาการอย่างนี้นะคะ ห้ามปล่อยทิ้งไว้ ห้ามมาปรึกษาพี่ปลาคะหนูจะไปตรวจดีไหมอะไรไหม ไปตรวจเลยค่ะ มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ข้อที่ 4 ถ้าหลายคนเลยนะคะ เขามีอาการเป็นไงคะ คอเคลื่อนค่ะ เคลื่อนไหวได้น้อย แล้วมีอาการเจ็บร่วมด้วย บางครั้งอาจพบจุดกดเจ็บที่กล้ามเนื้อต้นคอและบ่า สำคัญมากๆเลยนะคะ สังเกตตัวเองตั้งแต่วันนี้ว่ามีอาการผิดปกติอะไรหรือไม่ และถ้ามีอาการผิดปกติแล้วต้องรีบตรวจต้องรีบรักษาเลยนะคะ วันนี้พี่ปลามีเรื่องเล่าค่ะ มีเคสเคสหนึ่งที่รู้จักกันนะคะ เขามีอาการปวดบริเวณ คอบ่าไหล่มากเลย แล้วก็ไปนวด การนวดบางครั้งนี้ถ้าไม่ใช่สาเหตุที่เราแบบ เกิดขึ้นนะคะ ก็จะช่วยบรรเทาอาการไปได้ในระดับหนึ่ง แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็มีปัญหาในเรื่องกระดูกคอเสื่อม พี่ปลาถึงได้บอกเลยนะคะว่าเราต้องไปตรวจไปรักษาแต่เนิ่นๆ อย่าลืมค่ะ ถ้ามีอาการผิดปกติอะไร บางทีการให้ข้อมูลอย่างเดียวมันไม่เพียงพอ ต้องมีการตรวจพิเศษ หรือการตรวจร่างกายอย่างละเอียดนะคะ และสิ่งเหล่านี้จะบ่งชี้เลยว่าเราเป็นโรคอะไร ต้องทำการรักษาอย่างไร เพราะฉะนั้นอย่านิ่งนอนใจนะคะ เราต้องตรวจต้องรักษาเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยนะคะ แต่ก่อนอื่น พี่ปลาขอให้แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาฟังกันต่อเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ตรวจเช็คตัวเอง ถ้ามีอาการมากๆแล้วอย่าลืมนะคะ ทุกวันนี้เราต้องทำงานหน้าคอมพิวเตอร์ เราต้องจ้องมองคอมนานๆ เราจะมีอาการต่างๆเหล่านี้ ลุกขึ้นมาค่ะ บริหารร่างกายบ้าง ออกมาเดินมาผ่อนคลายกล้ามเนื้อบ้างนะคะ มาฟังกันต่อเลยค่ะ อุ้ยพี่ปลาคะ พี่ปลาคะ เมื่อมีอาการปวดคอเราต้องทำอย่างไรคะ ข้อที่ 1 เราต้องรักษาทางกายภาพร่วมกับการรักษาด้วยยาค่ะ นี่สำคัญนะคะ แพทย์จะเป็นผู้พิจารณาแล้วก็ปรึกษาทางกายภาพบำบัด ซึ่งจะต้องมีการรักษาทางกายภาพนะคะ ข้อที่ 2 ในบางรายเขาก็จะรักษาด้วยยาเท่านั้นนะคะ เพื่อลดอาการอักเสบและก็บรรเทาอาการปวดสำหรับใครที่ต้องทานยาบรรเทาอาการปวดบางครั้งยาแรงนะคะ เราต้องระมัดระวังแล้วก็ดูด้วยนะคะ ผลข้างเคียงอาจจะต้องทานหลังอาหารทันที ข้อที่ 3 การรักษาโดยใช้เครื่องมือที่ทำให้เกิดความร้อนลึกนะคะ เช่นอัลตราซาวด์ หรือพวก shock wave ต่างๆนะคะ ข้อที่ 4 การประคบด้วยความร้อนหรือเย็นบริเวณกล้ามเนื้อต้นคอที่เราปวดค่ะ ข้อที่ 5 การดึงคอ เพื่อลดการกดทับของเส้นประสาทคอและลดอาการเกร็งของต้นคอนะคะ ข้อที่ 6 การบริหารคออย่างถูกวิธีและเหมาะกับสภาพของอาการที่เป็น เพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อคอนะคะ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ การบริหารคอเนี่ยถ้าเราได้รับคำแนะนำจากนักกายภาพบำบัด เราจะต้องทำอย่างสม่ำเสมอ ที่สำคัญเหมือนกันนะคะ ต้องทำให้ถูกท่าด้วย ถ้าทำผิดแล้วมีอาการผิดปกติอะไรก็ต้องไปพบทันทีนะคะ การปฏิบัติตนเพื่อป้องกันอาการปวดคอนะคะ ข้อที่ 1 สำคัญเลยค่ะ เราต้องไม่นอนหมอนสูงเกินไป ข้อที่ 2 ไม่เกร็งคอทำงานในท่าใดท่าหนึ่งนานๆนะคะ ข้อที่ 3 ไม่สะบัดคอแรงๆเพื่อแก้ความเมื่อย ข้อที่ 4 จัดอุปกรณ์ในการทำงาน เช่นโต๊ะ เก้าอี้ คอมพิวเตอร์ให้เหมาะสมกับลักษณะรูปร่างของคนทำงานนะคะ ไม่สูงหรือต่ำเกินไปค่ะ หากปวดคอลักษณะนี้ต้องรีบปรึกษาแพทย์ด่วนเลยนะคะ หากอาการปวดคอ บ่าไหล่ ปวดแบบเป็นๆหายๆ หรือปวดเรื้อรัง ถ้าอาการปวดมาจากกล้ามเนื้อจะไม่ค่อยก่อปัญหาอะไรมากนัก แต่เมื่อใดก็ตามที่อาการปวดรุนแรงมากขึ้น เหตุหมอนรองกระดูกสันหลังบริเวณกระดูกต้นคอเสื่อม เคลื่อนไปทับเส้นประสาทหรือไขสันหลัง อาการปวดชนิดนี้นับว่าเป็นอันตรายมากเลยนะคะ การรักษาอาการปวดต้นคอทำได้อย่างไรคะ ข้อที่ 1 พี่ปลาบอกเลย ถ้าเราปวดมากๆก็ต้องใช้ยาบรรเทาอาการปวดค่ะ โดยแพทย์จะให้ยาจากการประเมินความรุนแรงของอาการเป็นหลักนะคะ หากมีอาการปวดต้นคอไม่รุนแรงมาก อาจบรรเทาได้ด้วยการทานยาพาราเซตามอล แต่หากอาการปวดนั้นมีสาเหตุมาจากการอักเสบรุนแรง อันนี้พี่ปราณเน้นและย้ำแพทย์จะเป็นผู้พิจารณา การให้ยาลดการอักเสบร่วมด้วย อย่างไรก็ตามอย่าลืมนะคะ การรับประทานยาควรทานตามคำสั่งของแพทย์เท่านั้น พี่ปลาคะหนูไปซื้อยามาทานเอง เราไม่รู้นะคะว่าขณะนี้อาการปวดของเรานี่เกิดจากการอักเสบด้วยหรือไม่ไปตรวจเถอะค่ะ เพื่อความปลอดภัยของเรานะคะ ข้อที่ 2 ในบางรายอาจจะต้องทำกายภาพบำบัดและการนวด ในกรณีที่มีอาการปวดรุนแรงจนขยับคอลำบาก อาจต้องกระตุ้นกล้ามเนื้อโดยการประคบร้อน ประคบเย็น และการดึงคอ รวมถึงการบีบนวดที่ถูกวิธีก็ช่วยบรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อคอได้ นอกจากนี้ควรฝึกบริหารกล้ามเนื้อคอให้แข็งแรง เพื่อไม่ให้เกิดอาการปวดเรื้อรังด้วยค่ะ ข้อที่ 3 ใส่เฝือกคอ เมื่อวินิจฉัยแล้วอาการปวดคอจำเป็นต้องได้รับการดูแล ไม่ควรขยับคอมาก แพทย์จะแนะนำให้ใส่เฝือก เพื่อเป็นการช่วยพยุงคอ การใส่เฝือกคอชั่วคราวจะช่วยบรรเทาอาการปวดได้เช่นเดียวกันค่ะ ข้อที่ 4 การผ่าตัด เป็นวิธีที่มีความเสี่ยงและจะใช้รักษาผู้ที่มีอาการปวดคอเรื้อรัง เนื่องจากกระดูกสันหลังทับเส้นประสาท ในกรณีที่รักษาด้วยวิธีอื่นๆ และบอกเลยนะคะว่าไม่ได้ผลค่ะ เพราะฉะนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นพี่ปราเน้นและย้ำนะคะ เราต้องไปตรวจรักษาอย่างต่อเนื่อง แพทย์จะได้พิจารณาได้อย่างถูกต้อง อย่างไรก็ตามนะคะ บอกเลยว่าถ้าเรามีอาการปวดคอบ่าหรือไหล่เป็นเวลานาน เราต้องปรึกษาแพทย์นะคะ เพื่อวินิจฉัยว่าอาการปวดดังนี้มาจากสาเหตุอะไร เพราะส่วนใหญ่แล้วเราจะไม่รู้ว่าอาการที่เป็นรุนแรงมากน้อยแค่ไหน บางรายอาจถึงขั้นเป็นไงคะ เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเลยก็ได้ บางครั้งมาพบแพทย์เมื่ออาการเป็นมากแล้วค่ะ เช่น มีอาการเสียการทรงตัว หรืออาจมีการอ่อนแรงร่วมด้วย ควบคุมความสมดุลของร่างกายไม่ดี หกล้มง่าย หรือใช้มือทำงานที่มีความละเอียดไม่ได้ เพราะควบคุมความละเอียดของกล้ามเนื้อไม่ได้นะคะ พี่ปลาบอกเลย เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าอาการปวดที่คออุ้ยเดี๋ยวมันก็เป็นธรรมดาเดี๋ยวมันหายได้ไม่ใช่ค่ะ เราอาจจะมีอาการมากขึ้นนะคะ ถ้าเราไม่รักษาตั้งแต่เนิ่นๆค่ะ ถึงตอนนี้ละ พี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆให้ท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจให้พี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกันค่ะ เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพมาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม กดกระดิ่ง
ช่อง YouTube Healthy Fish
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปลานะคะ
เชื่อพี่ปลากันนะคะ